The journey continues.
โอ้ยไม่เยอะ แค่รอบนี้ต้องได้ตำรวจแล้ว มาเขาต้องเข้าจัดการใน guard tower ด้วย ฝากจัดการ guard tower มา Lightning Strike ไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมยูทูบทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เราก็กลับมาต่อกันอีกครั้งกับ Warcraft 3 Reforged กับ Custom Campaign Lord of the Clan กันต่อนะครับ ก็หลังจาก part ที่แล้วเนี่ย ใน chapter ที่ 6 เนี่ย เราก็ได้ให้แดกทอเนี่ยทำการพาทอเนี่ยไปทำการศึกษาวิถีชาแมนมานะครับ แล้วก็ทำการเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับตัวของเขาให้ฟังนะครับ ก็ในเรื่อง lore ของโดนาธานใน Warcraft 2 นั้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการเรียนวิถีชาแมนแล้วก็ทำการพิสูจน์ตัวเองให้กับเหล่าทาสทั้ง 6 ได้รับรู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเราก็กลับมาที่แคมป์แล้วปรากฏว่าเราก็ได้รับการต้อนรับ แล้วก็เราเจอผู้มาเยือนปริศนาคนหนึ่งที่แบบว่ามาท้าดูถูกกับเรานะครับ ซึ่ง พี่แกดูถูกประมาณแบบว่าไอ้พวกออกหรือพวกไอ้กาเพลสกิมเนี่ยมันเป็นพวกขี้ขลาดที่แบบว่าแค่ฝันลมๆแล้งๆไปเท่านั้นแหละ เหมือนแบบเป็นการโยโมโหให้ทอในสู้กับเขานะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์เพื่อเป็นการแบบว่า เช็คเพื่อเหมือนประมาณแบบว่าเช็คความเป็นผู้นำนะครับของทอ ซึ่งคนที่มาเยือนที่ว่านั้นก็คือออกัสดูแฮมเมอร์นะครับ ผู้นำคนก่อนของ The Horde ในช่วงสงครามครั้งที่2นะครับ ซึ่งหลังจากแพ้สงครามเนี่ยพี่แกก็โดนจับแล้วก็หนีออกมาได้สำเร็จแล้วก็เล่ร่อนไปทั่วนะครับ มา ซึ่งเหมือนพี่แกเนี่ยจะมาทำธุระกับเราโดยการแบบว่าเหมือนแบบได้ยินว่า ได้แบบว่ามาพบลูกชายของเพื่อนของเขานะครับ ก็เพื่อนของเขานี่ก็ดูก็พ่อของทอนะครับดูลาธาน มาก่อนที่เราจะไปเข้า chapter ที่ 7 เนี่ย มันมี introduce ให้เรานั่งดูเล่นนะครับ ซึ่งเราจะไปเข้าสู่ chapter ที่ 7 กันกับ chapter ที่ 7 นะครับ The Horde Awakening แต่ก่อนหน้านั้นเราควรไปดู cutscene ตรงนี้กันก่อนนะครับ เพื่อเป็นการปูเนื้อเรื่อง ส่วนระดับความยากนั้นผมก็ขอทำการเล่นที่ระดับ normal เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าระดับ hard นี่ผมไม่น่าจะเล่นไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่ normal เนี่ยแหละน่าจะพอดีสุดละ มาเราก็มาลุยกันเลย ขอทำการดูintro กันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ มา ออกัสตูแฮมเมอร์ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาที่แถวแถวค่ายกักกัน ก็เล่าประวัติของพี่แกสักหน่อยละกัน ก็เป็นผู้นำออร์คหนึ่งในสองคนที่แบบว่ารู้เบื้องหลังของกูแดนนะครับ ที่แบบว่าไปทำพันธสัญญากับปีศาจแล้วก็ พาเหล่าออร์คและ The Horde เนี่ยมาเข้าสู่สงครามนะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่เห็นด้วยกับกูแดนแล้วก็แบบว่าพยายามจะจัดการมัน ซึ่งในตอนที่เล่าในอดีตเนี่ยก็ ดูลาธานที่เป็นพ่อของทอเนี่ยก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับ ดูมแฮมเมอร์ฟังนะครับ ซึ่งดูมแฮมเมอร์นี่ก็รับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็จะหาทางจัดการกับกูแดนซึ่ง แน่นอนว่าพี่แกนี่ก็ไปท้าสู้กับคน ที่เป็นผู้นำของ The Horde ที่แบบว่ากูแดนเอามาแทนตำแหน่งนะครับเพื่อเป็นหุ่นเชิด และทีนี้เนี่ยก็พอชนะได้เนี่ยพี่แกก็จะพยายามจัดการคิดบัญชีกับกูแดนนะครับแต่เนื่องจากว่าในตอนนั้นแบบว่ากำลังเกิดศึกสงครามอยู่เนี่ยก็ จะไปฆ่ากูแดนในตอนนี้เลยมันก็ทำให้กองทัพของโฮนี่มันก็อ่อนแอลงนะครับ เลยแบบว่าเลยบังคับให้กูแดนเนี่ยทำการรับใช้ The Horde นะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยไอ้กูแดนนี่มันก็ทรยศมันก็แบบว่าทิ้งให้ดูแฮมเมอร์เนี่ยรับศึกอยู่คนเดียวนะครับส่วนพี่แกไปหาดวงตาแห่งซาเกเลตแล้วก็ตัวแต่งอยู่ในหลุมฝังศพตรงนู้นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ The Horde แพ้ในช่วงสงครามครั้งที่สองใน Warcraft 2นะครับ แล้วดูแฮมเมอร์ก็โดนจับแล้วก็ออกัสดูแฮมเมอร์นี่ก็โดนจับนะครับ แต่พี่แกก็แต่ด้วย somehow บางอย่างครับพี่แกสามารถแหกคุกออกมาได้ แล้วก็เล่ร่อนไปทั่วจนกระทั่งแบบว่าใน chapter ล่าสุดเนี่ยก็มาพบกับทอนะครับที่เป็นลูกชายของดูลาธานเพื่อนของเขา มา เรามาที่ตอนนี้เรามาอยู่ที่แคมป์ค่ายกักกันแห่งหนึ่งนะครับ ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างน่าจะ มาทำการปลดปล่อยเหล่าออร์คที่โดนขังไว้อยู่นะครับ มา ค่ายกักกัน มาออกัสกับทอ นะครับ
Tearing down the walls alone will not ensure our people's freedom.
จากการทำลาย กำแพงน่าจะไม่ได้ปลดปล่อยผู้คนเราได้นะ
We must remind them of the way of the shaman.
มาเราต้องทำให้เขา รับรู้ถึงวิถีแห่งชาแมน
They must be rid of the poison of the demon whispered words.
เราต้องทำการทำลายคุกแห่งนี้ทิ้งเพื่อทำการปลดปล่
You have won the admiration of the Warsong clan.
อยคำสาปของพวกปีศาจ
Now you have the Frost Wolves.
มาเจ้าได้ทำการรวบรวมมาเ จ้าชนะใจวอลซอง
If there is an orc living that can teach our broken kindred to remember who they are,
แคนตอนนี้มีฟ อร์มมาร่วมกับเจ้า ด้วย ถ้า ออพวกนั้นต้องการจะมาด้วยแล้วก็
it is you. The commanders of the camps know to look for me.
เขา ต้องตาม เจ้าแน่นอน
They will be looking for a large, spirited thrall.
เขาต้องการตามหาจิตวิญญาณเช่นเจ้าทอ
Another defeated, bloodied orc will be overlooked.
การพ่ายแพ้แล้วนี้แล้ว ก็มันจะเป็นทำ
Can you hide that stubborn pride, my friend?
ให้อองพวกนี้ แบบเสียขวัญมาก เราต้องทำการตามหาความภาคภูมิใจของเราสหาย
I will do it if it will help my people.
โอเคฉันจะทำแล้วกันถ้าได้เป็นการช่วย เหลือผู้คนข้า
Spoken like the true son of Durotan.
นี่แหละ เจ้าเหมือนลูกชายของดัวลาธานมาก มาแผนว่ามาไอ้แบ็กมอร์ตอนนี้ก็นั่งชิลอยู่นั่งเมาอยู่ตอนนี้ มา จ่ามาแล้ว
Let me guess.
ให้กูเดา นะ
There has been another uprising at one of the encampments.
มึงแบบ ว่ามันมีความวุ่นวาย
All of the orcs have escaped.
ที่ค่ายกักกันเอลใช่ไหม
No one knows where they are.
แล้วคนที่แบบเราเอาทั้งหมดนี้ไป
Sir, there's more. This time the instigator was positively identified.
รอบนี้มันมี เรา
It was...
ระบุตัวตนได้แล้ว
Doomhammer, yes, I've heard the rumors.
ดูมแฮมเมอร์ใช่ไหมล่ะ ถ้าได้ยินข่าวมาแล้ว ไม่นายท่าน
No, my lord. The leader of these rebellions is
คนที่นำการกบฏ ครั้งนี้ทอ
Thrall, my lord.
ลู
You're a damned liar, my man, or at least you better tell me you are.
กเรียนของท่านนั่นแหละ นี่มึงโกหกกูปะ เนี่ย บอกมันหน่อยแล้วกัน
I'm Aedelas Blackmoore,
ข้าคือแบ็คมัวลอร์ดแทมดู
Lord of Durnholde,
เจ้าแห่งดูฮอน
Master of the encampments.
เป็นเจ้าของค่าย
I trained that green-skinned, black-blooded freak.
กักกัน
I ought to be able to outthink him.
ข้าฝึกไอตัวเขียวนั่นมา
By the light, just one drink to steady these hands.
แต่ชิบ หายแล้วแม่งเอ้ย เมาเหล้านิดเดียว
Tamis! Yes, sir?
ทิมมี่มาดิ
Go find Langston.
ไป
I've got a task for him to complete.
ลาซอนมาไปหาลาซอน ให้เขาทำการให้เขาทำงานให้สำเร็จ มา chapter ที่ 7 The Horde Awakening มาได้เวลาทำการปลุกระดมเหล่า orc กันแล้วครับตอนนี้ เพื่อให้พวกเขามีจิตใจที่ต่อสู้ขึ้นมานะครับ มา chapter ที่ 7 กันแล้ว ตอนนี้เรา The Horde ที่แบบว่าถูกฟอร์มขึ้นมาใหม่เนี่ยก็รอสัญญาณจากทออยู่นะครับ ในการโจมตีค่ายกักกัน มา รอสัญญาณ กำลังรอสัญญาณกันอยู่ตอนนี้ โอเคโหลดนานจากเว้ย มาเริ่ม chapter กันแล้วตอนนี้ มาตามแผน ตอนนี้เรารอดูแผนของทออยู่นะครับ ว่าจะเอาไงกับชีวิตดี มาที่ค่ายกักกัน ด่านน่าจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยแม่งมีแหลกอยู่ มาทอก็ทำการซุ่มรออยู่ มาเข้าไปเนียนเนียนตีบ้านเล่น
Sound the alarm!
มาจับมันมา
Ha! That was too easy.
โอ้ยนี่มันง่าย กว่าที่คิดนะเนี่ยพาเขาไปที่ครับ
Let's get him to the camp.
มา เหมือนแกล้งโดนจับเล่นนะครับ เพื่อไปคุย
I know that your spirit is weak and many of you have given up on fighting.
ข้ารู้ว่า จิตวิญญาณของเจ้าอ่อนแอ แล้วก็อาจจะแบบว่า แล้วก็ยอม
But let me tell you that what you knew was never our true strength.
แพ้ต่อการ ต่อสู้ เจ้าอาจจะมีกำลังที่แข็งแกร่งก็ได้
There are other powers that are willing to help us.
มันมีพลัง ที่แบบว่าซ่อนอยู่ข้างในเจ้าที่จะช่วย เจ้า
We must open our hearts
เปิดหัวใจแล้ว ก็ให้มันเข้ามาข้างใน
and let them come inside. Ha ha! Can you prove anything of what you say?
งั้นเหรอเนี่ย เอ๊ะงั้นพูดได้ปะเนี่ย
I will show you the powers that are willing to help us.
งั้น พิสูจน์ได้ไหม ข้าจะแสดงพลัง ให้ดูในการช่วยพวกเจ้า
Follow me, my brothers.
ตามเข้ามา พี่น้องข้า
Freedom awaits you.
อิสรภาพเราอยู่ข้างนอก มาใช้วิชาชาเมครับเสกสัญญาณไฟมา วิญญาณธาตุไฟมานี่ ป้าง เรียบร้อย
I sense Thrall's signal.
โอเค เห็นสัญญาณแล้ว
For the Horde!
เพื่อ the Horde บุกเข้าไป มาเพื่อนเราก็ทำการช่วยแหกคุกด้วยนะครับ โอเคพวก
What you want?
คนแหกคุกเดี๋ยว
I am.
มานี่ก่อน เอาละก่อนที่เราจะไปลุยกันเดี๋ยวผมขอทำการ อัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันผมขอเปลี่ยนเป็น Chain Lightning แล้วกันนะ
Upgrade complete.
ก็เป็นท่า iconic ของทออยู่แล้วไอ้นี่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว ไอ Chain นี่ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากไปผมเปลี่ยนผมไม่เอาแล้วกัน แล้วก็ผมขอเปลี่ยนเป็น Summon Flame Elemental มาช่วย support หน่อยแล้วกันเนาะ มาอัพให้เต็มไปเลย แล้วก็ผมเอา ulti เป็น indestructible เพิ่มโบนัส damage ให้นะครับ มาแล้วก็
I need more lumber.
ต้อง lumber ไม่ไม้ไม่ค่อยมีฮะ มา
Lokrigar Nokal.
พอ แล้วเราดันดันเดี่ยวไปก่อน
Dabu. They are breaking out.
Chain Lightning ไป แม่งเอ้ยมันจ่อมา
Yes, Master? Let's get on with it.
โอ้ย มา Chain Lightning ไปข่าว control
Loknaros!
มาชอบไปหนึ่งที ที่เหลือก็มาจัดการพัง
The spirits are restless.
มาตีบ้านตรงนี้ หน่อย ระหว่างนี้เราก็นั่งฟาร์มไม้ไปด้วย มาพี่น้องเข้ามามานี่เร็ว ผมก็พยายามทำการรักษาชีวิตของพวก Orc ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ
Loktar!
ยังไงก็ช่วยมันแล้วก็ปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระซะหน่อย
I am Thrall.
มา ขอทำการ craft ผ้าพันแผลมา6อันแล้วกันนะ เราจะไป ต้องใช้
Let's get on with it.
มาซ้ายขวาหน้าหลัง
Dabu.
ข้างหน้ามีพวก กองกำลังศัตรูอยู่มันมี
For honor.
elite Knight มาด้วยเว้ย โอ้ยเดี๋ยวมาเสกไฟมา
Come, my brothers.
ออกมาเลยพี่น้องข้า
For honor.
มา spam Chain Lightning ไป บอบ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 บหมุนหมุนหมุนติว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 
Dabu. None will survive.
ให้พวก Flame Elemental คอยช่วยแทงนะครับ
The spirits are restless.
มา Chain Lightning ไป
Yes.
มาเราฮิวเลือดเร็วอยู่แล้ว
Loktar.
เอาที่พวกนี้ช่วยหน่อยแล้วกัน
Lokrigar Nokal.
มาทุบมันไป
Zuxub.
โอ้ยแม่งทุบแรงเหมือนกันเนี่ย
Lokrigar Nokal.
มาเลยทุบเลยทุบ
Your time has come.
ทุบ ล่วงไป มาพี่น้องข้าอิสรภาพรออยู่แล้วออกมาออกมาได้ออกมาออกมา
How can I help?
เรามีสองภารกิจให้ทำนะครับ ได้แก่ทำลาย town hall สามแห่งแล้วก็ช่วยเหลือ Orc 50คนนะครับ แล้วก็ทอต้องอยู่รอดรอดจนจบเกม
Understood. Let's get on with it.
โอเครับทราบแล้ว ข้างโอ้แต่ข้างหน้าแม่งเพียบเลย
Dabu.
โอเคพอคิดกลยุทธ์ก่อนนะ เหมือนผมต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าคาตะเภาฮะ มาขอสองอัน เสกมาเลย
I.
โอเครอมันมา
Yes? The spirits are restless.
มา Chain Lightning ไป
Direct me.
มายิงใส่หัวพวกนี้ไปหนึ่งที ช่วยจัดการตัวระยะไกลด้วย
Spirits are restless.
Yes worship
Get on, direct me.
อ๋อยโดนโดนโดน
Lokrigar Nokal.
ไอ้เชี่ยแล้วใครโทรมาไม่ใครโทรมาอีกวะ
For honor, how can I help?
หยินนะเนี่ย มาทุบไปตรงนี้ให้เรียบร้อย เราทำการทุบบ้านตรงนี้ให้เรียบร้อยกันเลย
I am Thrall.
ซึ่งแน่นอนว่า map นี้มันจะค่อนข้างจะแบบว่า lag มากด้วย ฉะนั้นก็ระวัง ผมคิดว่า map น่าจะใหญ่อยู่
Lokrigar Nogal.
ฉะนั้นก็อาจจะแบบว่าอาจจะตัดแบ่งเป็น part สักหน่อยก็ได้เพราะมันไม่งั้นนานไป
Yes. For Doomhammer!
มา ขอเก็บทรัพยากรให้เรียบร้อยเด้อ
For honor.
โอเคใครได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวเราคิวให้
Yes, War Chief.
มาป้อมปืนตัวนี้ยิงมันทิ้งไป แล้ว ให้ตะคาตะเภาในจัดการยิงพวกนี้ให้เรียบ
Let's get on with it. Yes. The
มา
Not the children.
spirits.
อย่าทำร้ายเด็กนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวคนผู้ชายเราไม่ทำร้ายเด็กอยู่แล้ว
Yes.
เรามาปลดปล่อยคนแคมป์คนคุกเฉยๆนะ ไม่เป็นไร เราไม่ทำร้ายเด็กอยู่แล้ว
I.
ไม่ใช่วิธีออกเว้ย
Dabu.
มาปลด ปล่อยพี่น้องเรามา
Some of our people are trapped in these cages.
มีคนโดนขังอยู่ในกรงอยู่ ปลดปล่อยมา
Your time has come.
ตรงนี้มี weapon case ด้วยมา
Lightning! The spirits are restless.
ตรงนี้มี weapon case พังมันได้
Let's get on with it.
Thrall,
ทอ
liberating these orcs is an achievement in itself,
เราทำการปลดปล่อย ออกจาก
but we need to prepare them for the upcoming battles.
ด้วยตัวพวกเราเองแล้ว แต่ว่าพวกเราต้องการ
This internment camp seems to hide many weapons.
ความเตรียมพร้อมในการ
We should take as many as we can.
เตรียมพร้อม สำหรับในการต่อสู้ที่จะมาข้างหน้า ตรงแคมป์กักกันเนี่ยน่าจะมีอาวุธซ่อนอยู่ เราควรทำการสะสมมันมาเพื่อใช้งาน โอเค รับทราบแล้ว มีผ้าพันแผล ได้ supply วะ มา ขอมันมา
Yes.
มา เราทำการฮิวเลือดไป แล้วเราลองไปไล่เช็คตรงทางนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ
For honor. Yes. Lokrigar Nogal.
เอ้ย มึงโดนพวกเดียวกันเอง เฮ้ย
I am Thrall.
โอเค ไปไปไป
Dabu. Let's get on with it.
โอ้ย มัน shockwave โอเค ข้างหน้าผมเห็น ป้อม guard tower อยู่
Lokrigar Nogal, direct me.
มา จอยลงหัวมันไป ทุบแม่งไป เรียบร้อยไปหนึ่ง
The spirits are restless.
ต้อง พอไปต้องล่อมันมา โอเคจริงล่อมันหน่อย
I am Thrall.
คาราเพาจริงล่อมัน
Let's get on with it.
มาไปเอาเมทอนแทงไว้หน่อยแล้วกัน
Yes.
อ่ะ
Look, Narrow!
มา Chain Lightning ไป ปุ่ม
Yes, War Chief. The spirits are restless.
มา spam Chain Lightning
For Doomhammer! Yes.
คาราเพามาเนี่ยจัดการทำลาย guard tower ด้วย
Lokrigar Nogal.
มาสังเกตเห็นเป้าหมายเรียบร้อยยิง
How can I help?
ส่วนพวกออฟพวกนี้แบบว่าคอยระวังหลังไว้แล้วกันนะ
Let's get on with it.
แล้วเราคอยนับแล้วเราคอยแบบว่าไอ้นี่ให้
For honor.
เราจัดการเอง
None will survive.
มา Chain Lightning ไป
Dabu.
มา spam Chain Lightning เดี๋ยว
Yes, War Chief.
อันนี้ยิงต้นไม้ไป แม่ไปยิงบ้านมันพังซะงั้นกูกดไอ้นี่สิ
Lokrigar Nogal. I am
อันนี้ผมไม่ให้มันยิงฟาร์มเพราะว่าผมจะใช้ skill perk ใส่มันนะครับ แบบว่าตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วได้ตังค์เนี่ยแหละพอต้องการมันหน่อย
The spirits are restless.
พอนี้ยิงต้นไม้ไปแล้วกันฟาร์มต้นไม้ไปเรื่อยๆก่อน
I For honor.
เอ้ยลบเอ้ย เรียบร้อย ข้างหน้าเพียบ มา Chain Lightning ไป
Dabu.
วิ่ง Chain Lightning แป๊บ มา
Yes.
เอานี่แทงหน่อย
Dabu.
โอ้ย มาหมุนหมุนหมุนติ้ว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 ไป
For honor.
ติ้วติ้วติ้วไป
Yes.
Chain Lightning มาเลย combo Chain Lightning ไป เจอ Elite ไหน
Yes.
มาให้ Flame Elemental มันแทงไปแล้วกัน
Dabu.
ให้มันแทง
Look, Narrow.
วบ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 โหแต่ Elite ไหนแม่งถึงนะเนี่ยแม่งเลือด1,100แม่งเลือด ตั้ง 1,400นะ
Let's get on with it.
แถมมาตี chaos damage ด้วย
Lokrigar Nogal.
มา Chain Lightning เฉาะแม่งไปหนึ่งที
For honor.
ลงไป ตรงนี้มี weapon case มา
Yes. The spirits are restless.
สหายออกมา ออกมาได้
Swobu. For Doomhammer!
มา มี potion of speed
For honor.
มาตรงนี้เหมือน
None will survive.
จะมี orc อยู่งั้นเหรอเนี่ย
These orcs wear different armor from the others.
พวก orc พวกนี้แบบมันใส่เกราะที่ ต่างออกไป
They remind me of my time as a gladiator.
น่าจะเป็นพวก gladiator
I must help them.
เราต้องทำการช่วยพวกเขา จัดไปเฮีย มา น่าจะเป็นพวกทหารระดับ elite นะเนี่ย
Lokrigar Nogal.
น่าจะเป็นทหารระดับ elite
Yes.
อ๋อแต่ไก่แม่งเยอะจังเว้ย
Dabu.
ไปไปไป
Your time has come.
ผ่านแม่งเรียบร้อย มา gladiator คุงออกมา ตรงนี้น่าจะมีอะไร แค่แบบว่าไก่มันเยอะเฉยผมก็ระแวงไปเรื่อยเลย
Yes. Dabu.
มาคาตาเพาก็จัดการยิงต้นไม้ทิ้งไปสักหน่อยแล้วกัน เอาจะพอจะทำการฟาร์มไม้สักหน่อย เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มไม้สักครู่หนึ่งอ๋อเดี๋ยวมีต้นไม้ออกมา บุ้มไปหนึ่งที
The spirits are restless.
Direct me.
มาคนที่อยู่ในคุกก็ตาม
A wise
มาด้วย
Let's get on with it.
plan.
เออเดี๋ยวผมลืมตรง นี้
None will survive.
เดี๋ยวลืมตรงนี้วะ มาสขายออกมา ออกมา
Direct me. I am Thrall. How can I help? The spirits are restless. Yes. Right away. Yes.
What are your orders?
Lokrigar Nogal.
มาเดี๋ยวผมขอจัด formation ให้ เรียบร้อยก่อน
Time is short, warrior.
For
มี
Yes, War Chief.
Space Tower ตรง
Master?
What are your orders?
นี้ ที่พอน่าจะช่วยใช้งานได้
Yes.
ส่วนกันก็รอไปก่อนแล้วกันนะรอคำ สั่ง
Let's get on with it. For honor.
ต้องการ Adept Shaman Adept Training ฮะ
For the Horde.
มา
Huh?
ตีตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
I am Thrall. Yes.
มาคาร์พาวยิงไป เดี๋ยวขอทำการ
The spirits are restless.
ให้ทอ เดิน scout ก่อนแล้วกันนะ ข้างหน้ามี barracks แล้วก็ guard tower
Let's get on with it. Master? I am Thrall. What do you want?
เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวทอจัดการเอง
Lokrigar Nogal.
มา Chain Lightning ไปหนึ่งที
Your time has come.
ข้างหน้ามีเหรียญใดด้วยเว้ย
Lokrigar Nogal.
Defend the barracks.
ป้องกัน barrack ไว้เอ้ยเยอะ
Dabu.
โอ้ยแม่งเยอะ โอเครอบนี้ต้องนายต้องบดแล้ว
Dabu. Master?
มาเขาจะเผาจัดการใน guard tower ด้วย
Let's get on with it.
ฝ่ายจัดการ guard tower มา Lightning Strike ไป
Yes. Yes. The spirits are restless.
Lightning Strike ไป
Yes.
โอเค Chain Lightning ไป
Master?
โอ้ย Shaman จะโอ้ย Shaman จะแตก
Power to the horde.
เฉย
The spirits are restless.
โอเค Shaman ตัวนี้จะแตกเดี๋ยว
How can I help? Lokrigar Nogal.
เอาไปก่อน
What you want? Let's get on with it. For Doomhammer!
อันนี้ก็มาอันนี้ก็ไม่มีหน้าที่อะไรปล่อยพวกนี้ยิงตามระเบียบไปแล้วกันเนาะ ยิงพื้นไปก่อน มาอันนี้ก็ลุมทำการลุมแทบ barrack ก่อนแป๊บนึง มาลุมแทบ barrack ไป
Look narrow. The spirits are restless. Let's get on with it.
มาพอ
For honor.
Chain Lightning ไป
For honor. What you want? Yes.
จะใจเย็นใจเย็น
Master?
ผู้สูใจเย็นก่อน
Lokrigar. What you want? The spirits are restless.
มา Chain Lightning ไป
None will survive. Lokrigar Nogal.
มา
Huh?
กันมาเนี่ย พวกนี้เขาจัดการ เขาจะพาจัดการพวกนี้ด้วย
Let's get on with it.
จัดการพวก guard tower ด้วย
Dabu. For Doomhammer!
โอ้ดู hammer เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง อ๋อเจ็บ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 
Yes.
มาเราทำการรักษาบาดแผลด้วย
Dabu. Master? Direct me. What you want?
เอ้ยมึงวิ่งไปไหนมึงเนี่ยเอ้ยกูสั่งให้มึงยิงมึงวิ่งไปไหนวะ
Yes. Huh?
โอเคการจัดการรื้อบ้านตรงนี้ให้เรียบร้อย
Master? The spirits are restless.
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะมีอีเวนต์ฮะเฮ้ยข้างหน้ามี Paladin วะ มา self repair เรียบร้อย แล้วก็ยิงการ์ด ยิงกาว attack ไป มาระหว่างนี้ก็ทำการรื้อแทบฟาร์มเลนแล้วกันมาเนี่ย
Yes.
ไอ้เชี่ยกูพูดแม่งอย่างกับพูดอย่างกับแม่งเป็นปริญญา
What you want?
อย่างนั้นเลย ฮะ
Time to die.
แม่งแทะบ้านเขา
Huh? Time for killing. Let's get on with it.
มาทอ เจ้าไปเดี๋ยวข้างล่างนี้น่าจะต้องใช้เพื่อนช่วยหน่อยแม่
For honor.
งน่าจะแบบว่า
For honor.
น่าจะสึกหนักอยู่ มาพัตเภายิงไป งั้นก็จัดการฝั่งยิงเปิดทางไหนแล้วกัน มาลุมแทะบ้านให้เรียบร้อย มาตรงนี้มี weapon case มาเปิดมา
Dabu.
ได้ wood shield แล้วก็ไม้มาส่วนหนึ่ง
Lokrigar Nogal. What you want? The spirits are restless.
มาเอา wood shield มา
I am Thrall. Yes.
อันนี้นั่ง shield ไปก่อน
Let's get on with it.
ข้างล่างมันมีอะไรกันวะขอลงไปดูหน่อย
Master? There is my second in command.
มา เจ้าคือแบบผู้บัญชาการคนที่สองค่ะช่วยข้าจัดการไอ้มนุษย์นี่หน่อยนี่หน่อย
Help me dispose of this human.
โอ้ยดูออการ Doomhammer มาวะ
Dabu.
ออเกม Doomhammer มาจัดไป
Yes? Lokrigar Nogal.
โอ้ย
Dabu.
การตัวนี้จะแตกแล้วฮิวก่อนฮิวก่อน
For honor.
มาลุมมาลุมมัน ลมพาราดิมยังเลย
Look What's up, son?
โอ้ย ใกล้แตกแล้วอีกนิดเดียวแตกเรียบร้อย
The spirits.
นี่แตกเรียบร้อย
Good job.
ดีไหมเนอะ
We will demolish their town hall with this artillery.
เรามี Demolisher เอาไว้ใช้สำหรับจัดการ
Yes.
การ town hall อยู่ ตัวเทโรตี้
Your time has come.
อ๋อขอบคุณมากได้ของดีครับ มา ประตูพังประตูตรงนั้นพังเรียบร้อย
Huh?
มาการไปรื้อตรงนี้หน่อย ไปรื้อบ้านตรงนี้
Master, direct me. Lokrigar Nogal. Yes.
มาเราได้โอกาส
Let's get on with it.
Doomhammer มา support เราได้มา support ด้วย
Dabu.
มาระหว่างนี้ก็ เอา ทอนี่ไปเปิด
Let's get on with it.
scout เล่นสักหน่อยแล้วกัน มาบ้านตรงนั้นบ้านโดนรื้อไปเรียบร้อยเอาไม้มา
Master? The spirits are restless. What you want?
เดี๋ยวเราต้องเก็บทรัพยากรให้เรียบร้อยด้วย
Lokrigar Nogal.
มาเดี๋ยว ขอเช็คทางข้างหน้าก่อนแล้วกัน
I am the war chief.
เราต้องการ scout เรียบร้อยโอเคเจอ town hall แล้วตรงนี้หนึ่งจุด โอ้ยแม่ง guard tower เพียบเลย
For honor.
โอ้ย guard tower guard tower
Yes.
โอเคจัดการ guard tower ตรงนี้ให้เรียบร้อย move attack ไป
I am Thrall.
ศัตรูมาปะ กูรอเช็คอยู่ มา
Dabu.
ฟ้าผ่าไป
Bound and bent.
ทุบไป
Let's get on with it.
Elite Knight เพียบ
Yes.
โอ้ยตัวนี้เจ็บเจ็บ
For honor.
มา Chain Lightning ไป Demolisher แล้วก็ Catapult ลุมยิงใส่ไอ
Yes.
Elite Wizard ตรงนี้ซะ
For honor.
มา Shockwave ไปบุ้ม เรียบร้อยไปหนึ่ง
The spirits are restless.
เชื่อไอ้ Space Tower จะตายเอ้ย
Short over here.
เกือบแตกเกือบแตก
Let's go.
มา Catapult แล้วก็ Demolisher จัดการล่อตรงนี้เลย จัดการล่อให้เรียบร้อย โอเคใครได้รับบาดเจ็บถอยมา
Master? Yes, War Chief.
เดี๋ยวเท่าพาตัวนี้พอจะทำการลุมแทงมันสักหน่อยแล้วกันนะให้เอาเจนทรัพยากรมา
Lokrigar Nogal. Huh? There you are.
มาขอจัดการเอาผ้าพันแผลมา ให้ดูแฮมเมอร์ ให้พี่เฮียดูลุงดูแฮมเมอร์คนหนึ่งแล้วก็ ทอหนึ่ง
Bound and bent and broken. The spirits are restless.
มาเอาไปเฮีย โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง
The spirits are restless.
ลมยิงซะขนาดนี้แม่ งคงแม่งพุนเป็นรังผึ้งแล้ว
Yes.
โอเคอยู่ได้
Yes? Look, Narrow!
มาลมแทบบ้านมันได้เลย
What you want? How can I help?
<coughs> มาลมแท้เท้าฮาวแม่งก่อนเลยแล้วกันมาดิต้องการทรัพยากร มาพลังบึ้มไปเรียบร้อย unlock ด็อกแบ็ก5 Indestructible 3 เฮลสเกมน่าจะอยู่ทางนอร์ทเวสต์
Hellscream is northwest fighting dwarves. Drek'Thar is south, fighting elves.
การสู้กับคนแคะแล้วก็ได้คอสู้กับเอลอยู่ทางใต้ ก็อันนี้เป็นการคำใบ้เป็นคำใบ้ของภารกิจนี้สินะ Hell Hand Assist Hell ให้ทำการไปช่วยกรามกับบักกับลุงเด็กทอ โอเค
I am the war chief.
พอเข้าใจละ กรามอยู่ทางเหนือส่วนเด็กทออยู่ทางใต้ตามประตูตรงนี้ไปเลยสินะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะไปช่วย พี่กามก่อนแล้วกัน
What you want?
ได้พอช่วยได้อยู่
Master?
เดี๋ยวผมขอจัดการตัด part ก่อนแล้วกันเดี๋ยวนานไปแล้วมัน ไฟเยอะเดี๋ยวแป๊บนึง